ข้างหลังยายไม่อยู่ข้างหลังยายจะได้เผชิญหน้ากันค่ะนะคะหวานน้ำหวานมาอยู่ทางนี้ลูกมาอยู่ทางนี้มาอยู่ใกล้ๆคุณยายนี่จะได้เผชิญหน้ากันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เอ่อคนนี้อยู่แคมป์นักฟุตบอลหมายความว่าอยู่หอพัก เนี่ย ขนาดนนตัวเบลเลอร์นี่เขาไม่มีกลิ่นเลยเขาอยู่บ้าน ตัวเองเหม็นไม่กระทั่งฉี่ ฮะ ฮะ ตอบคำถาม คุณยายมาเดี๋ยวนี้ว่าทำไมไม่อาบน้ำฟอกสบู่
แชมป์ครับไม่อาบน้ำ
ใคร ไหนแชมป์มหนึ่งเหรอมสองนี่อาบแล้วใช่ไหม ปีที่แล้วตอนอยู่มหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้สาวๆฟังมานี่ทั้งสามคนมานี่ลูก เออ ตอนอยู่มหนึ่ง เออมันมีอ่างใหญ่ๆ เต้นี่ลงไปลอยเลย แล้วก็ลงไปลอยตอนเช้าฮะ เออเติร์กลงไปลอยเลย แล้วก็ไม่ฟอกสบู่ดูซิว่า มาอยู่ เออมาอยู่ในแคมป์นักฟุตบอลคุณยายเก่งแค่ไหนนี่คุณยายเก่งแค่ไหนคุณยายสอนให้รู้จักฟอกสบู่ สอนให้รู้จักแปรงฟัน สอนให้รู้จัก เอ่อล้างตามซอกมือซอกเท้า ซอกอื่นๆไม่พูด มาอาบน้ำยังไม่เป็นเลยลองส้ม แปรงฟันยังไม่เป็นเลย ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนนี่ต้องทำการบ้านนี่จะต้องไปนั่งที่ไหนไม่รู้รู้แต่จะหยิบโทรศัพท์มาเล่นหลังจากฝึกซ้อมแล้ว ตอนนี้ไม่ได้เข้าใจไหมครับ โตแล้วนะครับเป็นหนุ่มแล้วนะครับ เอาทั้งหมด ตรง ตรงมือจะต้องชิดอย่างนี้ ต้องจำไว้เลยเวลายืนต่อหน้าผู้ใหญ่ปั๊บมือประสานด้านหน้าอย่างนี้ประสาน ประสาน ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ประสาน นะ นี่โตแล้ว เลี้ยงมาสองปีละ เด็กกลุ่มนี้ คุณยายผอเลี้ยงมาสองปีแล้วจะต้องรู้จักอาบน้ำแปรงฟัน ฟอกร่างกายไม่ใช่หล่ออย่างเดียวนอกจากนั้นแล้วกลับไปหลังจากซ้อมแล้วทำการบ้านอ่านหนังสือ เข้าใจไหมครับ ทำได้ ทำได้ อืมเก่งมากเก่งมากเลย เอ่อทำไม เอ่อคุณยายจำสองคนนั้นเอ่อไม่ได้เติร์กอธิบาย มาตั้งแต่มหนึ่งเหรอ อ๋อนะเห็นไหม ทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันเข้าใจหรือยัง เข้าใจหรือยัง เออทำไม เอ่อคุณยายผอจำในได้ เขามาพร้อมกันกับ อาร์มกับ บอส ทำไมจำได้ อาชิทำไมคุณยายจำได้เพราะเขา เก่งวิชาการ เขาไม่ทำตัวหายไปจากโลกใบนี้ จะต้องมีตัวตนทุกคนเก่ง นะคะเอาเด็กๆทุกคนฟังทุกคนเก่ง ทุกคนเก่งจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามทุกคนเก่งนนจำไว้ แต่ตัวเองจะนำออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองหรือไม่ เห็นไหม ทำไมคุณยายยังแต่งโครงฉันกราบกรได้อยู่จนเท่าทุกวันนี้ คุณยายอายุเท่าไหร่แล้ว เนี่ย ทุกคนก็รู้หมดอยู่ในเนี่ยเพราะว่า ใช้ความสามารถที่มีอยู่เต็มความสามารถ เข้าใจคำนี้ไหมคะ เข้าใจไหมครับนนท์ ดึงออกมาใช้สิ เติร์กต้องเป็นนักฟุตบอลที่เก่งกัดมันทำไมเล็บกับกัดทำไม จะกินต่างอาหารเย็นหรือไงฮะ ไม่กัดเล็บ โตขนาดนี้แล้วไม่กัดเล็บ ยืนยืนประสานมือไว้ข้างหน้า ทุกคนยังหยอกกันอยู่ข้างหลังนี่ยังหยอกกันอยู่ ทุกคนเก่ง บอส อาร์มเติร์ก โตโน่ป๋อเต้ นายอาชิแทน